ไม่มีภัยได้แต่สุข เพราะสร้างเหตุแห่งเจตนาดี ย่อมมีความสุขเป็นกำไร ความคิดแบบพระโสดาบัน ไม่คิดว่า สุขทุกข์มาจากผู้อื่น หรือตนทำ จึงไม่ต้องทำร้ายใคร เพราะเขาไม่ใช่ต้นเหตุแห่งสุขทุกข์ จึงกระทำแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ มีความสุขเป็นกำไร เมื่อรู้ว่าสุขทุกข์ไม่ได้มาจากผู้อื่นหรือตน พระโสดาบันจึงไม่ต้องไปฆ่า หรือเบียดเบียนใครเพื่อแก้ปัญหาทุกข์ เพราะสุขทุกข์ไม่ได้มาจากผู้อื่นหรือตน บุคคลในกรณีนี้ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางศัสตรา มีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณา เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย วาจา ใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง สำหรับผู้มีคติตรงนี้ มีอุปบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาสองอย่างแก่เขา คือ ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก อริยสาวกละปาณาติบาต ละการลักทรัพย์ ละการผิดประเวณี ย่อมชื่อว่าให้อภัยทาน เว้นทาน อัพยาปัชฌาทาน คือไม่พยาบาท แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณอยู่ เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน ไม่ถูกทอดทิ้งในอดีต ปัจจุบัน อนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน เป็นท่อธารแห่งบุญที่ไหลออกแห่งกุศล นำมาซึ่งสุข เป็นไปเพื่อยอดสุดอันดี มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันพึงปรารถนา น่ารัก น่าพอใจ จะเห็นได้ว่าการคิดแบบพระโสดาบันนั้น ช่วยปิดกั้นอบายภูมิ นำให้เกิดในตระกูลอันมั่งคั่ง ได้รูปงาม หรือนำให้เกิดบนสวรรค์ได้ ด้วยเหตุนี้ หัวข้อ สรุปคิดแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา การคิดแบบพระโสดาบันไม่ใช่การคิดอะไรเหนือธรรมชาติ แต่คือการคิดแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือการคิดแบบเห็นอกเห็นใจในกันและกัน ด้วยความเอาใจใส่และจริงใจอย่างซื่อสัตย์ ซื่อตรงต่อใจตนเอง เช่น คิดว่าถ้าเราไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเรา คนอื่นก็คงคิดเช่นเดียวกัน ดังนั้น เราจึงไม่ควรทำร้ายคนอื่นด้วยกายวาจาใจ การคิดเช่นนี้จึงไม่ได้เป็นการถูกบังคับให้รักษาศีลอย่างงมงาย เพื่อให้เกิดความขลังหรือเพื่อให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดมาช่วย แต่เป็นการคิดตามเหตุผลที่เป็นไปได้ตามธรรมชาติ ตามกฎธรรมชาติ การคิดแบบพระโสดาบันจึงละความงมงายในศีลพจน์ หรือละศีลัพพตปรามาส คือไม่งมงายในศีลพจน์ กฎกติกาว่าเป็นของเหนือธรรมชาติ แต่มีปัญญาเข้าใจเหตุและผลลัพธ์ตามธรรมชาติ เช่นว่า คิดดียามนี้ ย่อมมีความสุขในยามนี้ และเข้าใจได้ในทันทีว่า ใจนั้นมีความปกติสุขอยู่ก่อน และเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ย่อมทำให้เข้าใจได้ในทันทีว่า ใจของผู้อื่นก็ปกติสุขอยู่ก่อนเช่นกัน ทำให้เกิดความเห็นใจผู้อื่น การเห็นอกเห็นใจกัน หมายความว่า เห็นใจเราปรารถนาอย่างไร คนอื่นก็คงปรารถนาอย่างนั้น เช่นไม่อยากให้ใครมาขโมยของ หรือไม่อยากให้ใครมาแย่งคนรัก ไม่อยากให้ใครโกหก พูดคำหยาบ คนอื่นก็ย่อมปรารถนาเช่นนั้น ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้เกิดความระมัดระวัง ที่จะทนุถนอมดูแลใจตนเอง และทนุถนอมดูแลใจผู้อื่น ด้วยความสุภาพ ให้เกียรติ การคิดแบบโสดาบันจึงเป็นเรื่องจำเป็น ทุกคนควรเห็นอกเห็นใจกัน ผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาหาฉัน เขาแต่งตัวแตกต่างจากคนอื่น เจาะห่วงใส่จมูก ใส่หู ทำผมแปลกๆ เมื่อเดินเข้ามาใกล้ ฉันจึงเห็นที่เสื้อยืดเขาเขียนคำว่า ถ้ามึงเป็นกู แล้วมึงจะเข้าใจ ฉันถึงกับยิ้มด้วยความขัน และชื่นชมความหมายในเสื้อนั้น เขาบอกว่า ผมเอาไว้ใส่ตอนเครียด ในบางครั้งเพียงแค่คิดเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราก็จะเกิดความเห็นอกเห็นใจกัน เท่านี้ก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ด้วยสำนึกไว้ในใจเสมอว่า ใจทุกคนปกติสุขเหมือนกันอยู่ก่อน เราจะไม่อ่อนแอ เติมความปรุงแต่งร้ายขึ้นในใจ เพียงยิ้มน้อยๆ ขึ้นในดวงใจ มองโลกเป็นมิตร คิดเป็นบวก แค่นี้ก็มีความสุขภายใน และสามารถแบ่งปันความสุขให้แก่ผู้อื่น โดยไม่เติมความปรุงแต่งร้ายอย่างไม่สมควร